วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ ให้ยืมเงิน 5,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 1,400 บาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้บุคคลและไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน กับสินเชื่อบัวหลวงธนาคารกรุงเทพ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยธนาคารกรุงเทพนั้นถือเป็นเจ้าใหญ่อีกเจ้าหนึ่งที่เปิดให้บริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืมหลายช่องทางด้วยกัน ซึ่งวันนี้เรามาดูสินเชื่อที่ให้กู้ยืมเงินที่มีชื่อสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ ซึ่งเป็นสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการที่กำลังมองหาตัวช่วยทางธุรกิจอยู่ โดยสินเชื่อตัวนี้ออกมาเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการเงินไปปรับสภาพคล่อง โดยวงเงินนั้นอนุมัติไว เริ่มต้นที่ 15,000 บาท ไปจนถึงสูงสุดที่ 1 ล้านบาท โดยธนาคารกรุงเทพได้ปล่อยสินเชื่อที่ให้กู้ได้สูงสุดถึง 5 เท่าของรายได้ ผ่อนสบาย คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ผ่อนนานได้สูงสุดถึง 60 เดือน และชำระคืนในอัตราที่เท่าๆกันทุกเดือน และไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน ซึ่งยกตัวอย่างกรณียืมเงิน 50,000 บาท ระยะเวลาผ่อนชำระคืนนาน 60 เดือน ก็ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 1,400 บาทเท่านั้น และถ้ากู้ยืมที่ 120,000 บาท สามารถผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 3,200 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่านอกจากวงเงินที่ให้มากแล้ว ยังสามารถแบ่งชำระได้อย่างสบายๆ โดยรายละเอียดในการเข้าร่วมเงินให้กู้ยืมสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ มีรายละเอียดและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ วงเงินให้กู้ยืมเริ่มต้นที่ 15,000 บาท ถึงสูงสุดที่ 1 ล้านบาท และกู้ได้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ต่อเดือน โดยสามารถเลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระเงินคืนเองได้ และผ่อนสบายๆ ด้วยการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และมีระยะเวลาการผ่อนชำระคืนสูงสุดที่ 60 เดือน และไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันแต่อย่างใด โดยในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่สามารถกู้ยืมวงเงินสินเชื่อบัวหลวงสุขใจนั้น จะต้องเป็นไปตามหลักการดังต่อไปนี้ 1. มีอายุระหว่าง 20 ถึง 59 ปี 2. เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย 3. เป็นพนักงานทำงานประจำที่มีบัญชีการรับเงินกับธนาคารกรุงเทพ 4. มีรายได้ประจำขั้นต่ำ 15,000 บาทขึ้นไป และ 5. ทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีขึ้นไป ซึ่งสำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. คือบัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ 2. สำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้ 3. สลิปเงินเดือนต้นฉบับ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือน 4. สมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือน และ 5. หน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินเดือนเข้า เพื่อใช้โอนเงินสินเชื่อเมื่อได้รับการอนุมัติ ถัดมามาดูขั้นตอนการสมัครสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ โดยจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ คือสามารถเดินทางไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา หรือสามารถเข้าไปยื่นเรื่องผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารที่ www.bangkokbank.com หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center เบอร์ 1333 และสำหรับวันนี้มาเพิ่มเติมกับรายละเอียดเกี่ยวกับนายจ้างและลูกจ้างในมาตรา 33 ที่จะได้รับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มอีก 1 เดือน โดยเพจ Facebook ของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีเนื้อความเมื่อวันที่ 7 กันยายน ปี 2564 ว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ 16,103.3 ล้านบาท ช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัด เพิ่มเติมอีก 1 เดือน โดยนายจ้างจะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อจำนวนลูกจ้าง แต่ไม่เกิน 200 คน ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 33 สัญชาติไทย จะได้รับเงินจำนวน 2,500 บาท โดยพื้นที่ 13 จังหวัดนั้นได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ คือกรุงเทพมหานคร ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา และสงขลา โดยทั้งนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยามาตรา 33 รอบ 2 ว่าวันนี้เป็นการอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมจำนวน 16,965.5 ล้านบาท ซึ่งเดิมอนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม จำนวน 17,050.4 ล้านบาท ทำให้โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 9 กิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด ที่ประกอบด้วยการให้ความช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ในระยะเวลา 2 เดือน คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม และในพื้นที่ 16 จังหวัด เป็นระยะเวลา 1 เดือน คือเดือนสิงหาคม ซึ่งมีกรอบวงเงินรวมทั้งสิ้น 34,015.9 ล้านบาท โดยมีการแถลงเพิ่มเติมจากนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังการประชุมครม.ว่ามติครม.ที่สำคัญเรื่องหนึ่งในวันนี้ คือการอนุมัติเงินเยียวยานายจ้างและลูกจ้างประกันสังคม มาตรา 33 ใน 29 จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้ม โดยจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาภายในเดือนกันยายน ปี 2564 นี้ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ